สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมระบบเครื่องอ่านออกเสียงอัตโนมัติขนาด A4 ควบคุมด้วย Raspberry Pi โดยอาศัยระบบ OpenCV และ Library OCR ในการถอดรหัสตัวอักษรครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Raspberry Pi 3 นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับซึ่งก็จะทำการ interface กับตัวหน้าจอ LCD เพื่อให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะทำการสั่งงานในการสแกนเอกสารนะครับรวมถึงสามารถที่จะทำการอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษได้นั่นเองครับโดยในส่วนของตัว Raspberry Pi ตัวนี้ครับเราได้ทำการพัฒนานะครับโดยใช้ภาษา Python ร่วมกับนะครับ Library OpenCV ร่วมกับระบบ OCR และในส่วนของตัว Library eSpeak ในการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษครับโดยในที่นี้ครับเราสามารถที่จะทำการอ่านออกเสียงได้ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือสำเนียงอเมริกันและสำเนียงอังกฤษนั่นเองครับ โดยนะครับการอ่านเอกสารตัวนี้นะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวกล้อง CMOS Camera ครับทำการสแกนนะครับผ่านทางนะครับตัวอักษรหรือว่าตัวหนังสือโดยใช้เอกสารนั่นเองครับ โดยตัวอักษรตัวนี้ครับสามารถที่จะทำการปริ้นใส่นะครับกระดาษขนาด A4 ได้นะครับ แล้วก็จะทำการสแกนผ่านกล้องตัวนี้นะครับ เมื่อตัวกล้องตัวนี้ทำการสแกนก็จะทำการ capture นะครับเก็บเอาไว้ในตัวหน่วยความจำของตัว Raspberry Pi นะครับ ในที่นี้คือเราจะใช้ในส่วนของตัว SD card ซึ่งมีขนาดมากถึง 32 กิกะสามารถที่จะทำการนะครับเก็บภาพในส่วนของการ capture จากตัวกล้องนะครับ CMOS Camera ตัวนี้ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนะครับหลังจากที่เราได้ทำการเก็บภาพนะที่ได้จากตัวการ capture ของตัวนะครับ CMOS Camera เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการของตัว OpenCV ครับ ซึ่งตัว OpenCV ตัวนี้ก็จะทำงานทั้งหมด 2 หน้าที่ด้วยกัน นั่นก็คือทำการนะครับตรวจนะครับ ตัวอักษรที่อยู่ในตัวนะครับในส่วนของเอกสารตัวนี้นะครับเมื่อสามารถที่ทำการตรวจสอบเอกสารตรงส่วนนี้ได้แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของตัวระบบ OCR เพื่อเอาไว้สำหรับในการถอดรหัสตัวอักษรที่อยู่ในนะครับตัวเอกสาร เมื่อถอดรหัสออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จึงนำส่วนของตัว text speak นะครับที่นะครับถอดรหัสได้จากตัวเอกสารนี้ไปใส่ในส่วนของตัว library eSpeak อีกครั้ง เพื่อทำหน้าที่ในการอ่านออกเสียงนั่นเองครับ ซึ่งการอ่านออกเสียงตัวนี้ครับเราจะใช้เสียงนะครับที่เป็น output ของตัว HDMI ของตัว Raspberry Pi ได้โดยตรงครับ ซึ่งส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะก็จะทำการ interface กับตัวนะครับของตัว Raspberry Pi เนี่ยโดยใช้ HDMI เช่นกัน ฉะนั้นครับเราจึงสามารถที่ทำการต่อลำโพง โดยอาศัยแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรครับเข้าสู่ตัวหน้าจอ LCD ได้โดยตรงครับ ซึ่งก็จะมีข้อดีนั่นก็คือตัวจอ LCD ตัวนี้สามารถที่ทำการปรับลดระดับเสียงนะครับหรือว่า volume up volume down ผ่านทางการกดสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างนะของตัวหน้าจอได้ทันทีครับ อีกทั้งนะครับทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่จำเป็นต้องพิมพ์คำสั่งนะครับที่เป็น text command ยุ่งยากแต่อย่างใดเพียงแค่นะฮะดับเบิลคลิกในส่วนของตัวไอคอนที่อยู่หน้าจอคล้ายๆกับการสั่งรันโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์โดยทั่วไป แต่ในส่วนของตัว Raspberry Pi ในที่นี้เราใช้ระบบปฏิบัติการหรือว่า OS Raspbian ร่วมกับภาษา Python ที่เราพัฒนาขึ้นร่วมกับนะฮะ OpenCV Library รวมถึงระบบ eSpeak และ OCR นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับในที่นี้ครับเราจะทำการเตรียมในส่วนตัวเอกสารครับซึ่งการทดสอบตรงนี้นะครับอาจจะเป็นนับเทคที่มีขนาดเล็กลงกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวระบบซอฟต์แวร์ของเราที่พัฒนาขึ้น สามารถที่จะอาศัยการ zoom in หรือ zoom out ผ่านทางระบบซอฟต์แวร์ได้อีกด้วย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปปรับเลนส์ในส่วนของตัวกล้อง CMOS Camera ได้นั่นเองครับ ในสาเหตุนะครับที่เราใช้ในส่วนของตัวกล้อง CMOS Camera ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวกล้อง CMOS Camera เนี่ยทำการ interface นะครับกับตัวนะครับพอร์ตของตัว Raspberry Pi โดยตรง โดยที่ไม่ต้องอาศัย USB ก็จะมีความเร็วในการสแกนค่อนข้างสูง และมีความคมชัดค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าการถอดรหัสตัวอักษรต้องอาศัยค่าความคมชัดจากตัวกล้องนะครับเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวอักษรบางครั้งที่เราปริ้นออกมาใส่เอกสารขนาด A4 เนี่ยบางครั้งครับมันมีพวก noise พวกแสง พวกเงา รวมถึงความคมของตัวอักษรที่ปริ้นออกมาได้นะครับก็จะมีผลต่อการ Image Processing แต่ว่านะครับลักษณะการสแกนลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะไม่มีการอ่านแบบ 100%นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเอกสารเนี่ยนะมันมีพวกแสงพวกเงาหรือว่านะครับพวกริ้วรอยต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนนะครับหน้ากระดาษ A4 ของเราเนี่ยบ้างครับก็จะทำให้นะครับการประมวล Image Processing ของออกมาเนี่ยเป็นตัวอักษรออกมา อาจจะมีค่าความเพี้ยนบ้าง แต่ก็สามารถที่ทำการอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษได้นั่นเองครับ เมื่อเราทำการจ่ายไฟนะในส่วนของตัว Raspberry Pi ครับ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้แหล่งจ่ายไฟทั้งหมด 2 แหล่งด้วยกันครับสำหรับแหล่งแรกครับเราจะใช้ในส่วนตัว USB นะครับขนาด 5 โวลต์ 2 แอมป์ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับหน้าจอของเราก็จะใส่นะครับหรือว่าเสียบ USB เข้าสาขาพอร์ตของตัว Raspberry Pi โดยตรงครับ เพื่อทำหน้าที่ในการแบ่งนะครับแรงดันขนาด 5 โวลต์เพื่อไว้สำหรับในการเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าจอ LCD และในส่วนที่ 2 ครับในส่วนของตัวเครื่องขยายเสียงพร้อมลำโพงของเราเนื่องจากว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยในขณะที่มันขยายเสียงเนี่ยค่อนข้างดังมากครับฉะนั้นมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะ เราจึงต้องทำการแยกในส่วนของตัว power supply เสียบเข้าสู่แจ็คหรือว่าในส่วนของตัวที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะครับ USB ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเรามาเสียบกับตัว Raspberry Pi โดยตรงเนี่ย ในขณะที่มันเปล่งเสียงดังออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ตัว Raspberry Pi นั้น hang ได้ เพราะว่ามันจะดึงกระแสค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นการที่จะแยกแหล่งจ่ายไฟระหว่างลำโพง หน้าจอและในส่วนของตัว Raspberry Pi นะครับ ก็จะทำให้โปรเจกต์ของเรานั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับในที่เราก็จะทำการเสียบเมาส์ไว้นะฮะเอาไว้สำหรับในการ interface กับตัว USB ของตัว Raspberry Pi นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการดับเบิลคลิกนะครับที่ไอคอนที่ชื่อว่า Page Scan ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไอคอนอันเล็กๆนะครับอยู่ด้านล่างในส่วนของตัว Recycle Bin ตรงนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยครับ ก็เป็นนะครับเลือกเป็นนะครับโหมดฟังก์ชัน execute in terminal นะครับ ก็โอเคนะครับรอสักครู่ครับนะในส่วนของตัวภาษา Python ของเราก็จะทำการบูตระบบขึ้นมาครับนะครับเมื่อตัว interface ของตัวโปรแกรมนะฮะได้ทำการถูกเรียกขึ้นมานะครับ ลักษณะของโปรแกรมก็จะนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ อย่างเช่นปุ่ม start ก็ไว้สำหรับในการเริ่มต้นการ initial ตัวกล้องครับ เมื่อเรากด start เข้าไปนะครับลองดูครับ ก็จะปรากฏนะครับภาพที่นะครับทำการสแกนได้นะครับ หรือว่าอ่านได้จากตัวเอกสารที่เราตั้งไว้ด้านหน้านะครับ เราอาจจะต้องปรับนะฮะในส่วนตัวเอกสารเนี่ยให้มันเข้ากับนะฮะตัวหน้ากล้องนิดนึงนะครับประมาณนี้ หรือว่าจะคลิกปุ่ม zoom in zoom out นะฮะที่อยู่ด้านล่างของตัว interface นี่เลือกการซูมนะครับ เมื่อเราซูมครับเราก็สามารถจะทำการปรับเอกสารนะฮะให้เหมาะสมกับตัวนะครับหน้ากล้องที่เราได้เห็น ได้นะครับ ซึ่งการนะครับ รีวิวอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นนะครับแบบเรียลไทม์เลยก็คือสามารถที่จะทำการอ่านภาพจากกล้องได้อย่างเรียลไทม์ครับเพื่อให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถจะทำการปรับนะครับตัวเอกสารเนี่ยให้มันเหมาะสม แล้วก็ให้ได้ภาพชัดเจนที่สุด ปราศจากสิ่งรบกวนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเงาหรือว่าริ้วรอยต่างๆนะครับเมื่อเราเห็นสมควรแล้วว่านะครับมันโอเคแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกสำเนียงได้นะครับ ในที่นี้ครับเรา default โปรแกรมไว้เป็นสำเนียงอเมริกัน แต่ว่าถ้าเกิดต้องการสำเนียงอังกฤษก็ คลิกตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องการสำเนียงอเมริกันก็เอาส่วนของตัว England ตรงนี้ออกก็คือด้านล่างออกนะครับ เมื่อเสร็จร้อยปุ๊บครับเราก็คลิกที่ Capture ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Capture ครับ รอสักครู่ครับ สักพักหนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรม OCR ของเราก็จะทำการอ่านค่าจากกล้องนะครับ แล้วก็ทำการแปลออกมาเป็น text ตรงส่วนนี้นะครับ อาจจะต้องคลิก Capture ทั้งหมด 3 ครั้งครับ เมื่อเราได้ text ตรงส่วนนี้มาแล้วนะครับ ก็คลิก Capture อีกครั้งครับ นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ในขณะที่เรา Capture ครั้งที่ 2 เนี่ย ตัว eSpeak ของเรากำลังถอดรหัส text ที่อ่านได้จากตัว OCR จาก OpenCV ของเรานะครับ รอสักครู่ครับ อันนี้เราเลือกเป็นสำเนียงอเมริกันนะครับ ก็จะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับในการอ่าน เมื่อเราคลิกรอจนกว่านะครับ ตัว Capture หน้าจอของเราเนี่ยจะปรากฏด้านล่างของตัวนะครับโปรแกรมนะครับหลัก อันนี้คือโปรแกรมรองนะครับ อันนี้คือโปรแกรมหลัก แล้วก็คลิก Capture อีกครั้งครับ
The eSpeak package provides a few good variations to the default voice used to speak out the text.
เราลองไล่ดู ครับ
The software supports more than 30 languages, and of them are shown below. Tilde my ampli, we car sent with cents.
นะครับอันนี้คือการอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ได้จากตัว Text OCR ขั้นแรกนะครับแล้วก็คลิกปุ่ม Start ก่อนแล้วก็ Capture เมื่อเรา Capture นะครับเราก็จะปรากฏนะครับ Text ที่ผ่าน OCR แล้วก็ Capture อีกครั้งหนึ่งจนกว่าจะปรากฏรูปนะครับทางโปรในส่วนของตัวโปรแกรมหลักตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็ Capture อีกครั้งหนึ่งมันก็จะมีเสียงจาก eSpeak อ่านออกมาครับเพราะว่าการที่จะกด 3 ครั้งตัวนี้เนี่ยครับเราต้องรอให้ตัวโปรแกรม eSpeak เนี่ยทำการถอดรหัสนะครับ Text ที่ได้จากการ OCR จาก OpenCV ของเราเนี่ยออกมาเป็นคำพูดก่อนนะครับ เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันก็จะเปล่งคำพูดออกมานั่นเองครับในที่นี้ครับก็จะเป็นสำเนียงอเมริกันก็จะเป็นเสียงผู้หญิงฮะเราลองกด England ดูครับเอาใหม่ครับ Capture อีกครั้งครับ
eSpeak package provides a few good variations to the default voice used to speak out the text.
อันนี้ยังไม่ เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับ
The software supports more than 30 languages, and a few of them are shown below. On syntaxes, where voice equals a example, we car accent with E.
อีกครั้งหนึ่งครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะทำการถอดรหัสแล้วก็จะปรากฏรูปนะครับ อีกรูปหนึ่งครับที่ปรากฏลงมาบนฟอร์มหลักหรือว่า main program หรือว่าโปรแกรมหลักของเรานะครับ
And A of them are shown below. The syntax is v voice tilde me to m pl we car accent with E.
ลองอีกครั้งครับ
Speak package provides a few good variations to the default voice used to speak out the text.
นะครับ
The software support more than 30 languages, and a few of them are shown below.
นะครับ
Me syntax is V voice emu
ถ้าเกิดว่าเราลองไล่ประโยคดีๆนะครับมันก็สามารถ
2 We car B B E hash sent with E.
ที่จะอ่านได้อย่างถูก ต้องนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราอาจจะต้องทำการปรับนะฮะในส่วนของเอกสารที่ตั้งหน้ากล้องให้ห่างกันอยู่ที่ประมาณฟุตครึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะทำการ zoom in zoom out ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราสามารถที่จะทำการเลือกนะฮะ zoom in zoom out ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งในขณะที่เรากด Capture เนี่ยรูปตรงส่วนนี้ก็จะถูกบันทึกไว้ในตัว SD card ของตัว Raspberry Pi ได้ เราก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมอย่างเช่นโปรแกรม PuTTY หรือว่าโปรแกรม FileZilla ในการเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการทำงานของตัวโปรแกรมหลักครับ ครับในส่วนของตัวโฟลเดอร์ที่ทำหน้าที่ในการเก็บรูปที่เราได้ผ่านการ Capture นะครับก็อยู่ใน Home Pi นะครับ เราสามารถที่จะใช้โปรแกรม FileZilla นะครับในการรีโมทเข้าไปดูได้ โดยอาศัยนะครับในส่วนของตัว IP address ในที่นี้ก็คือผมใส่ในส่วนของตัว IP address ของ Raspberry Pi นั่นก็คือ 192.168.1.133 ครับ username คือ Pi password คือ Raspberry port 22 นะฮะ เมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ Home Pi ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือ Home Pi นะครับ สำหรับรูปที่บันทึกเอาไว้นะครับ ก็จะชื่อว่านะครับ cam image นะครับ ตามด้วยหมายเลขเรียงกันไป ขณะที่โปรแกรมมันเปิดอยู่มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ในขณะที่เรากดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดโปรแกรมแล้วเปิดโปรแกรมใหม่ มันจะกลับมาที่ 1 ใหม่นะครับ ก็คือ cam image 0 1 2 3 4 5 ไล่เรียงกันไป เราสามารถที่จะดึงนะครับตัวไฟล์ตรงนี้นะครับเข้ามาอ่าน ไปยังด้านซ้ายของนะครับตัวโปรแกรม FileZilla ได้นะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมดาวน์โหลดเข้ามาเก็บไว้ในเครื่องเรียบร้อยนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะฮะที่เราได้ทำการ capture ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดเก็บไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นภาพลักษณะประมาณนี้ก็คือ cap image ครับ ที่เราใช้ถ้าเกิดเราซูมนะครับก็สามารถที่จะทำการ capture ในขณะที่มันซูมได้นะครับ เก็บไว้ในฐานข้อมูลของตัว Raspberry Pi ซึ่งใช้ SD card ใหญ่ถึงนะฮะ32 กิกฉะนั้นก็สามารถที่จะทำการเก็บภาพได้อย่างนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนี้ ครับผมนี่คือส่วนนะครับ ระบบควบคุมนะครับในการอ่านเอกสารออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษ สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งหมด 2 สำเนียงก็คืออเมริกันและอังกฤษ สามารถถ่ายภาพเก็บไว้ในฐานข้อมูลนะครับตัว Raspberry Pi บน SD card และนะสามารถที่จะทำการ zoom in zoom out จากกล้องโดยใช้ระบบซอฟต์แวร์โดยที่นะครับทางผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องไปหมุนหน้ากล้องนะครับให้เมื่อยมือแต่อย่างใดนั่นเองเพราะว่ากล้องมันค่อนข้างเล็กนะครับครับผมผมขอจบการนำเสนอตัวโปรเจกต์แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ